อืม
สบายดีพี่น้อง <laughs> มาเจอกันอีกแล้ว ต้มไก่ลาด แซ่บๆอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องคือเก่า นี่อันนี้มัน ปิ้งไก่ทาปลาแดก ยั่วๆใหม่ๆหอมๆอันนี้แม่น้ำต้มไก่ไก่ลาดแซ่บๆบ่นี่ อันนี้ก็แม่นลักเอาข้าวอยู่วัดเนาะ ลักเอาข้าวอยู่วัดมาเพิ่นว่าเพิ่นเหลือเหลือกินเด้ข้าวก้นบาทนี่นี่นะ
กินข้าวเป็นบาทแล้ว
กินข้าวก้นบาทเพิ่นว่าได้บุญ
ได้บุญเพิ่น
ก็เลยว่าเอามากินกับ
ตั้งแท้แม่นเพิ่นบ่ให้
ปิ้งไก่ทาปลาแดกแล้วก็
ทิ่ม
ต้มไก่ลาด อันนี้แจ่วสุดเด็ดทางห้านเพิ่นเนาะ ตั้งพากันมาพักผ่อนบ่มีเวียกเด้เพิ่นก็ขายข้าวมาใหม่ส่วนโอกาสมาเลี้ยงเลยมื้อนี้
อืม
อ่ะกิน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 
อืม
มันมักอยู่คนขายข้าวมาเลี้ยงนี่แหละเออ
ถ้าฟังอยู่สิว่าอย่างนั้นนะ
แต่แม่นอยู่
เดี๋ยวมาพี่น้องมา เอานี่ตอนนี้ง่ายขายง่ายๆเลยนี่นะทุกคน ไก่มันยังบ่ตายได้มันโดดออก
ถ้าฟังเบิ่งนะมันสิว่าอย่างนั้นนะ
จากจานนี่ โอ้พุ่นนะ อืม
แซ่บอยู่บ่
อ่ะกินกินกิน
มึงกองน้ำลายเห่อแล้วเด้อ
อืม
อืม อืม พี่น้อง
เบิดเลย
ผมกล้าเรียกเพราะว่ายัน เขาจะบ่อิ่มนะ เอาตกแบกกันหน่อยนึง เอามากินกันเนอะ
ปิ้งตับไก่ครับปลาแดก
อืม
แซ่บเด้อ
นะ
อืม
นี่อ่ะ
เอาจะออกแต่ตอนนั้นแล้ว
แล้วฮู้เว้าอยู่
น่าพอใจสามจังกำลังมบ สองติด
จันไปไปใกล้ตัวนี้เบิดแล้วบ่จัน
ไก่ตัวเดียว ไก่ตัวเดียวมีสามขา
โอ้เดี๋ยวอยู่ ตำหุงยั่วๆจ้า
อืมมาหอดแล้ว
ตำหุง
เราใส่ส้มยังกับใบยังพอดีนะ
สุดพอดี
โอ้แซ่บดีพี่น้อง คักนั่นนี่
แซ่บ ก้นมัน ตูดตูด ตูดอะไรก็มัน จะเป็นไข่
แซ่บพี่น้อง มันกับบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าที่เก่าละ บรรยากาศดี พี่น้อง ตำบักหุ่งปลาแดก
ทีทีได้ละ
ตำบักหุ่งปลาแดกแซ่บ ว้าคักอีหลี เป็ดแห้ง เผ็ดยาวนาน
เนื้อตำหุงแซ่บเลยนะ ปลาแดกหอม
แซ่บ อืม คักอีหลีพี่น้อง อืม
ปลาทำมากินปลาทาปลาแดกมันอีกเนาะเค็ม เจอไก่ลาดทาปลาแดก
กระดูก
จากอันจันมาเพื่อจอดเมืองจากขับรถเมือง
อะไร เนาะไม่แท้ๆเนาะ บ่นี่
แล้วเขาก็ว่าจะวัดนี้
ห้อยซ้ายสักคน
บัดนั้นแหละกินทะลุผู้ใด นี่ระเบิด
เออก็หันเลย
ว่าเดียว เอาหลับอยู่บ่กินกับซี่ล่ะ ให้สิเอาอีกบ่